สวัสดีครับ วันนี้ผมกับเบิร์ตมาที่กิ่งเพชรการแว่นหรือ KingpetchOptic ตามเรามาเลยครับ และที่ยืนอยู่กับผมกับเบิร์ตนี่ก็คือน้องเคนะครับผู้บริหารของกิ่งเพชรการแว่น กิ่งเพชรการแว่นนี่เป็นร้านแว่นเก่าแก่เดิมอยู่ราชเทวีแต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่ท่าพระจันทร์เป็นร้านเจ้าประจำของคุณเบิร์ต
ใช่ครับ
วันนี้พาผมมาด้วยเพื่อมาตรวจวัดสายตาเบิร์ตบอกว่าที่นี่สุดยอด นะฮะ
ในการที่เราจะตัดแว่นเนี่ยนะมันร้านมีร้านเยอะ
อ่า
แต่บางทีเนี่ยเดินเข้าไปเนี่ย นอกเหนือจากการที่เขาดูแลเราแล้วเนี่ย เรามาที่นี่เราเหมือนกับมาบ้านมาเจอญาติ
นี่อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนคร่าวๆนะฮะของการวัดสายตาประกอบแว่นของที่กิ่งเพชรการแว่นกันครับ
ครับผม
หมอแว่นคนนี้บอกว่าเดี๋ยวมีการตรวจสุขภาพตาด้วยมีอะไรนะอาการตาอะไรนะ
อ่ามีต้อลมค่ะต้อเนื้อแล้วก็ต้อกระจกค่ะ
ต้อลมนี่เป็นยังไง
ต้อลมเนี่ยก็คือว่าเอ่อมันเกิดจากการระคายเคืองเยอะๆซ้ำๆนานๆนะคะเป็น
อ๋อ
ตัววุ้นใสๆเป็นก้อนนูนสีเหลืองขึ้นมาบางคนก็มีเยอะมีน้อยแล้วแต่คนค่ะ
อ่า ต่อไปนี้จะเป็นการทดสอบสุขภาพตาดูว่าผมมีต้อทั้งสามอย่างนี้ไหม นี่คือเครื่องทดสอบตรวจสุขภาพตาต้อลมต้อ
ต้อเนื้อ
ต้อเนื้อและต้อกระจก
ต้อกระจก
สุขภาพตาผมเป็นไงครับคุณหมอ
อ่ามีตาแห้งเล็กน้อยค่ะแล้วก็เริ่มมีอ่าเส้นเลือดแล้วก็คอเลสเตอรอลอยู่ที่กระจกตานิดหน่อยค่ะก็เวลารู้สึกระคายเคืองอะไรอย่างเงี้ยก็หยดน้ำตาเทียมได้
อืม อ่า อ่าส่วนส่วนเลนขุ่นเนี่ยเป็นไปตามวัย
แล้วก็ ตามอายุค่ะอายุมากขึ้นเสี่ยงต่อการเป็นต้อกระจกอยู่แล้วค่ะ
โอเค
ก็พยายามใส่แว่นนะคะกัน ยู วี ก็จะช่วยชะลอได้
อ๋ออ่าการใส่แว่น protect ray จาก ยู วีสำคัญ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้เพราะว่าพี่ฮาร์ดเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนไม่ค่อยใส่แว่นตาโดยเฉพาะแว่นกันแดดเนี่ยไม่ค่อยใส่อ๋อจริงๆควรใส่
ใช่ค่ะจะช่วยได้เพราะว่าแสง ยู วี มันอันตรายต่อเลนส์ตา
อ่าโอเคนะ ยู วี และพรฮับเป็นอันตรายต่อการมองเห็น <laughs> ส่วนสำหรับคุณเบิร์ตเพื่อนผมเนี่ยนะฮะได้มาที่กิ่งเพชรการแว่นก่อนหน้านี้แล้วสักกี่อาทิตย์ละ
ก็ประมาณสอง สองสามอาทิตย์
สองสามสัปดาห์ก่อนแว่นเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ
เออ้แต่ว่าเดี๋ยวมันต้องมีวิธีการที่สำคัญมากสำหรับแว่น
beautiful
progressive
อืม
ก็คือในจังหวะที่จริงๆแล้วน้องเคเนี่ยจะต้องจะต้องวัดของเราให้มันแบบพอดีในการเดินเหินในการมองเนี่ย
อ่า
หลังจากได้แว่นแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เราจะต้องคอยวัดพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ ว่ามันตรงหรือเปล่านะครับ อย่างอันนี้จะดูความเทหน้าแว่นนะครับ
อืม โอ้ แต่แว่นนายสวยว่ะใส่แล้วแบบดูเสริมกับ
อันนี้กรอบเป็นของ
ใบหน้า
Lindberg
อ๋อ
สั่งทำพิเศษจะมีชื่อพี่เบิร์ดสลักอยู่บนที่ขาด้วย
จริงหรือเปล่าว้าว Lindberg I hear that this
อะไร อะไร
นี่นี่
this brand is quite uh, quite famous, quite popular and quite
เอ อ
แล้วก็เลนส์
pricey.
เออ
progressive จะเป็นของ Rodenstock รุ่น Impression นะครับ รุ่นท็อปสุดของโลกเลย แล้วก็เปลี่ยนสีได้ด้วยตอนออกแดด
Wow.
เวลาเดี๋ยวพอเกี้ยวทางอื่นก็จะ
จะเห็นเลยใช่ไหม
กันกันแดด
ว้าวที่นี่เยี่ยมมากเลยครับกิ่งเพชรการแว่นนะฮะเบอร์โทรศัพท์ครับน้องเค
เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง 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 หนึ่ง สี่ แปด ห้า หก ครับ
ครับถ้าบอกว่าเบิร์ดกับฮาร์ดแนะนำมามีส่วนพิเศษลดให้อ่า
ได้ครับ
หรือ no no I know you เลยเนี่ยรู้แล้วเอ่อ
เมลบรูค
จอร์จคลูนี่
จอร์จคลูนี
เอ้าจอร์จคลูนี่มันจะแบบนี้ผมมันจะขาวๆหน่อยอะไรเงี้ย
เออ ดีนึกว่าจอร์จเบิร์น
โอ
โอ้เคนี่ก็เสร็จแล้วนะฮะ
ฮะ
สรุปผมติดใจแว่นเนี่ยแว่นกันแดดตัวเนี้ยใส่แล้วผมสำหรับผมเนี่ยผมใส่แล้วผมรู้สึกเหมือน Shah of Iran แต่เบิร์ดบอกผมเหมือนจอร์จคลูนี่
จอร์จคลูนี่เออเดี๋ยวจะซื้อเสื้อใหม่ให้ตัวหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็จะไปเดินชายหาด
นะฮะ ดี ดีไม่เหมือน บอกเหมือนจอร์จเบิร์น
จอร์จเบิร์น
จอร์จเบิร์น
มีใครรู้จักจอร์จเบิร์นบ้างครับผม
น้องเคขอบคุณมาก
ขอบคุณมากแก
นะประทับใจครับมาที่กิ่งเพชรการแว่นแล้วประทับใจอยากให้เพื่อนๆได้มากันนะฮะวันนี้สนุกสนานมากแล้วก็ได้ความรู้เยอะแล้วที่สำคัญก็คือ ได้ของมีคุณภาพ ที่ช่วยรักษา อวัยวะตาของเราเนี่ยให้อยู่คู่กับเราไปจนกระทั่งเองกับข้าต้องจากกัน
สำหรับเรานะเนี่ยเรามาเนี่ยก็เจอพ่อคุณแม่เจอเคนะเจอกิ๊กภรรยาเจอพี่สาวเอแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่แค่นั้น
เหมือน อ่า
มาก็มีคุณหมอที่แบบเชี่ยวชาญเรื่องสายตาด้วยอืมมาเหมือนก็แบบสบายๆอยู่มา
ครับ อ่า
มามาบ้าน
ยิ่งน้องเคนี่ไม่ได้เชี่ยวชาญอย่างเดียวนะช่ำชองและโชคโชนอีกต่างหากเพราะว่าทำมาตั้งแต่ยังเด็กนะฮะโอเคแล้วเจอกันนะครับที่กิ่งเพชรการแว่นท่าพระจันทร์สวัสดีครับ